พบเจอกันคลิปนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 65 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรง จุดตัดเครื่องกั้นตรงบ้านบางลี่นะครับ ราชบุรีนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมรถด่วนพิเศษ ทักษิณารัถย์ที่ 32 นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ขบวนรถก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ วันนี้ขบวนทักษิณารัถย์ที่ 32 ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ 40 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 8:55 นาทีนะครับ มาแล้วครับ เข้าโค้งก็ยังสวยเลยนะครับ ชี้ตะชี้4520นะครับ เดี๋ยวสถานีต่อไปก็เป็น สถานีบ้านโป่งนะครับที่ทักษิณารัถย์32จะเข้าจอดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ